สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านครับเจอกับผมอีกแล้วกับหนุ่มน้ำมนต์คนไม่นานวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาชมอีก 2 คันสวยๆและที่สำคัญเป็นราคาโปรโมชั่นก่อนสงกรานต์นี้เพื่อนๆเอ๋ยสำหรับคนที่ชอบไมล์น้อยผ่านไปก่อนนะคัน 2 คันนี้บอกเลยว่าเลขไมล์190,000กับ 200,000หน่อยๆแต่ราคาและรุ่นผมบอกเลยน่าซื้อมากๆโครงสร้างผมบอกเลยไม่มีนะครับแกะสักคันหนึ่งทั้ง2คันเลยที่สำคัญก็คือผมแจ้งไปเลยแล้วกันเนาะ2คันนี้เป็นราคาโปรโมชั่นสำหรับเดือนเมษาก่อนสงกรานต์นะครับอ่ะไปเลยคันแรกเป็น เจ้าตัว Honda Civic ครับ EL นะเพื่อนนะปี 18 เลข ไมล์อยู่190,000หน่อยๆราคาผมแจ้งไปเลยนะครับ 489,000 บาทเท่านั้นเป็น EL นะย้ำนะครับเป็น EL คำว่า EL ก็จะมี ในส่วนของออปชั่นเพิ่มเติมในส่วนของ ตัว Cruise Control นะครับ แล้วก็ในส่วนของ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันต่างๆนะฮะเดี๋ยวผมพาดูแล้วกันเนาะแล้วก็จะมีกล้องมองหลังด้วยอ่ะต่อไปเลยในส่วนของคันนี้นะฮะเพื่อนๆดูโครงสร้างนะครับ ไมล์เยอะก็จริงนะครับแต่น็อตเดิมเครื่องนิ่งๆ เครื่องยนต์เกียร์ดีมากนะครับผมขับ test ไป 2-3 รอบแล้วนะครับ นี่เพื่อนๆดูเอานะ นี่น็อตไม่มีแกะนะครับ คานเดิมๆคือรถสภาพสวยมาก ก็มีแค่รอยนิดๆหน่อยๆอันนี้คือส่งเคลมให้ตามใบเคลมนะเพื่อนนะ ยางเหลือแบบล้นๆเลยเพื่อนดูนี่ แม็กเดิมนะครับยางกูดเยียนะครับ นี่ กูดเยีย ดูโครงสร้างครับภายในจะเป็นเบาะสีดำนะครับ เบาะสีดำทุกอย่างเป็นไฟฟ้าหมดนะครับสตาร์ทเป็น push start นะ push start สตาร์ทมือ เบาะตำแหน่งคนขับเป็นไฟฟ้านะครับ และที่สำคัญเพื่อนๆดูโครงสร้างนะ สี่ด้านไม่มีแกะเลยนะครับ อ่ะ ดูเลขไมล์ครับเพื่อน ปึ๊บ 195,867 กิโลเมตรที่ใช้ไปจอ เป็นจอ touch screen เข้าเกียร์ถอยปึ๊บ มีกล้องมองหลังพร้อมตัวเซ็นเซอร์และตัววัดระยะให้ด้วยนั่นเพื่อนนะนี่ตามที่เพื่อนเห็นเลยนะครับ นี่สวยๆแบบนี้แหละครับ เป็นรุ่น EL นะเพื่อนนะ และก็กุญแจได้มา1ชุดครับ กุญแจได้มา1ชุดนะครับปี18นะเพื่อนนะ ปี18มีคันเดียวเลย นะครับมีคันเดียวในโกดัง ของเราเลยนี่เพื่อนดู น็อตไม่มีขยับนะครับ เบาะด้านหลังกว้างขวางนั่งสบายนะครับที่พักแขนที่วางแก้วได้2ตำแหน่งนะครับ นี่เพื่อนดูเอาสวยงาม เผื่อใครหาอยู่นะครับเผื่อเอา รถไปใช้ งาน นะครับ อาจจะหลังสงกรานต์ก็ได้เพราะว่าผมต้องเก็บงานให้นะเพื่อนนะ นี่มันจะมี ในส่วนของ ฝาท้ายเดิมๆเนี่ยดู นี่ครับเดิมๆนะครับ ดูเอา ยางอะไหล่เครื่องไม้เครื่องมืออยู่ครบนะครับ เป็นอีกหนึ่งคันนะครับ นี่กล้องมองหลังอันนี้กล้องห้างนะครับกล้องติดตัวเขาเลยนะครับมาจากตัวเขาเลยนะครับ นี่ สีเทานะครับสีเทา สวยๆแบบนี้ 489,000 ซื้อสดก็ได้ไฟแนนซ์ก็ดี ซื้อสดก็ได้ไปเลยก็คือ นี่เอกสาร ปี 18 นะครับนี่เครื่องยนต์ 1.8 141 แรงม้าแรงบิด เบนซินนะครับลำดับที่ 1 ครับเพื่อนๆเอาไปก็เป็นลำดับที่ 2นั้นเพื่อนนะ ตามที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับสวยงาม ไม่แข็งไม่หน่อยนะครับแต่ว่าสภาพคือมันได้โครงสร้างเดิม ไปครับ นี่เลย เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีมากๆก็คือเป็น Toyota Corolla Altis 1.6G ปี 19 นะ คันนี้ปี 19 นะครับมาดูกันว่าน่าซื้อขนาดไหน 7560 ใครอยากได้โทรมาเลยนะครับนี่คานเดิม น็อตเดิมๆเครื่องยนต์และเกียร์ตัวนี้ผมบอกเลยว่าโคตรทนนะครับ กินแก๊สได้ดีด้วยนะครับสเปคเครื่องตัวนี้ เนี่ยเดิมๆนะครับดูโครงสร้าง หน้าไม่มีโดนนะครับ ไปดู ยาง เหลือๆครึ่งนิ้วนะครับครึ่งนิ้ว นะครับ สวยๆในส่วนของภายในจะเป็นเบาะหนังสี เบจหรือสีน้ำตาล นี่ ตามนี้เลยเพื่อนๆเนี่ย สวยงามมากครับ กุญแจเป็น keyless นะสตาร์ทเป็น push start นะเพื่อนนะ เป็นรุ่นท็อปของ รุ่นนี้เลย 1.6G นะครับนี่เลขไมล์อยู่ที่ 208,623 กิโลเมตรที่ใช้ไปครับเพื่อน พวงมาลัย multifunction ครับควบคุมเสียงผ่อนเสียงลงหน่อยนะครับ นี่แต่รุ่นนี้ยังไม่มี cruise control นะ นี่เพื่อนๆดูกุญแจได้มา1ชุดครับ1ชุดนะครับนี่กุญแจ ในส่วนของจอก็จะเป็นจอ2นิ้วธรรมดานะครับ ภายในดูดีมากเพื่อนๆเอาไปใช้เลยนะครับ 329,000 เท่านั้น 329 ราคากำลังดีเลยเพื่อนเอ๋ย นี่ ภายในเบาะสวยมากครับนี่ยังไม่ได้คลีนนิ่งนะถ้าทำความสะอาดแล้วก็ นะครับฟอกเบาะนี่ดูดีเลยแหละครับ นี่เครื่องยนต์นี่ตัว 1.6G ดู ฝาท้ายครับเพื่อนๆน็อตเดิมมากใครกำลังหารถเดิมอยู่นะครับคันนี้อย่าพลาดนะครับ329เท่านั้นเอง สวยๆเลยนะครับนี่ 329นะ ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะเพื่อนๆนะผม ราคาออกผมก็รีบหยิบมันมารีวิวให้เพื่อนๆได้เห็นได้เอาไปเลือกนะครับเป็นตัวเลือกปี 19นะครับ 1.6 cc เบนซิน125ม้า นะครับแล้วก็ลำดับที่1ครับเพื่อนๆใครเอาไปก็ซื้อสดไม่มีแวตก็ได้ลำดับที่2เลย เนี่ยดูโครงสร้างน็อตแก้มซ้ายขวาไม่มีแกะนะครับเพื่อนนะ เนี่ย น็อตประตูไม่มีเลย ก็เป็นอีก2คันที่เพื่อนๆนะครับเป็นตัวเลือกนะครับว่าจะเอาค่ายไหน Honda หรือว่า Toyota ดี ทั้ง2คันนี้นะครับโครงสร้างดีหมดเลยราคาก็ดีด้วย Altis 1.6G ราคา 329,000 ส่วนเจ้านี่นะครับ FC นะครับก็เป็นในส่วนของ ตัวราคานะครับอยู่ที่ 489,000 บาทใครอยากได้คันไหนโทรมาโอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ